คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด 1 มีนาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นเลข สูตรกำลังวันและเลข ปักหลักสิบล่างครับเราไปดูครับเลข สูตรกำลังวันงวด 16 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมาครับก็จะให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมานะครับเป็นเลขวิ่งข้อมูลบนเลข 3 กับเลข 0 ครับก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 603 ครับแล้วก็เลข 3 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 39 ด้วยนะครับ เลขกำลังวันเลข 3 กับเลข 9 ก็วิ่งเข้าไปที่ 39 ท้าย 2 ตัวเลข 6 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายรางวัลที่ 1 ที่ 603 ครับเราตามไปเก็บข้อมูลกันได้เลยนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 สูตรกำลังวัน ให้ข้อมูลบนเลขวิ่งเลข 2 กับเลข 7 มาครับและล่างให้เลข 5 กับเลข 9 มาครับและเลข สูตรกำลังวันตามตารางเด่น 5 ตรงกลางครับข้างบนเป็นเลข 2 ข้างล่างเป็นเลข 9 ซ้ายมือเป็นเลข 1 ขวามือเป็นเลข 7 ครับเก็บข้อมูลไว้เลยครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับไปดูข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมครับปักหลักสิบล่างครับก็เน้นที่ข้อมูลล่างอย่างเดียวนะครับให้เลขเด่น 2 เด่น 3 เด่น 7 มาครับ และก็ชุด 2 ตัวล่าง 12 ชุดตรงๆนะครับได้แก่ 20 24 26 28 30 34 36 38 70 74 76 78 ครับ 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ ปักหลักก็ปักหลัก 10 นะครับเลข 2 เลข 3 เลข 7 นะครับวางไว้ที่หลัก 10 ครับท่านผู้ชมครับก็เก็บเป็นข้อมูลไว้เลยนะครับไว้ชนกับสำนักอื่นดูนะครับว่าจะมีเลข 2 เลข 3 เลข 7 วางที่หลัก 10 ตรงกันไหมนะครับถ้าตรงกันก็จัดกันได้เลยนะครับงวด 1 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทั้ง2สำนักครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ 1 มีนาคม 64 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ